สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้กับพบกับ BY Station นะครับ วันนี้นะครับ BY Station ของเรานะฮะก็จะพาทุกท่านนะครับมาสมัครสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับ แต่ว่าสินเชื่อตัวนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าไม่ต้องไปทำที่ธนาคารนะครับ ความพิเศษของมันนะครับ คือสมัครผ่าน mobile application ของออมสินก็คือตัว mymo ได้เลย และทางออมสินเนี่ยก็เคลมไว้ว่าอนุมัติสินเชื่อภายใน 24 ชั่วโมงนะ แล้วก็ไม่ต้องทำสัญญานะครับ ที่สาขาด้วยเป็น e-contact ทำสัญญาผ่าน mymo เลยนะฮะ แล้วก็โอนเงินให้ภายใน 24 ชั่วโมงเมื่อทำสัญญาเสร็จ เจ๋งสุดๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ BY Station ของเราก็จะพาทุกท่านมาดูหลักเกณฑ์นะฮะ แล้วก็ จุดสำคัญของสินเชื่อตัวนี้ว่าใครกู้ได้กู้ไม่ได้นะ ต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วก็รวมไปถึงมีวิธีการเข้าไปกู้ให้ดูในแอปพลิเคชันให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูส่วนแรกนะครับ ในส่วนของ หลักเกณฑ์กันก่อน ข้อมูลที่ผมนำมาให้วันนี้เนี่ยผมก็ได้มาจากตัวนี้นะครับ เป็น เว็บไซต์ของทาง mymo นะครับ ของทางออมสินนะครับ ก็พาดหัวขึ้นเลยถ้าทุกคนเข้ามาตอนนี้นะ ก็สินเชื่อตัวนี้ชื่อว่าสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับ วงเงินกู้ไม่เกิน 50,000 ก็น่าจะเป็นตัว ก่อนหน้านี้เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่ออกมาแต่เราต้องลงทะเบียน ผ่านเว็บไซต์แล้วก็ไปยื่นเอกสารที่สาขานะ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง ที่เขาออกแบบมาสำหรับตัว mymo นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูหลักเกณฑ์กันนะครับ อันแรกเลยนะครับ คุณสมบัติผู้กู้นะฮะ ก็ผมอ่านสรุปเลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นต้องมีอายุ 20 ปีนะครับ แต่อายุไม่เกิน 70 ปีนะ สำหรับผู้ประกอบการรายย่อย สำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำก็ 20 ไม่เกิน 60 ก็จะแบ่ง รายได้ประจำอิสระเหมือนเดิมคล้ายๆกับคราวที่แล้วเลยนะครับ โดยที่อิสระจะไม่เกิน 30,000 แล้วก็รายได้ประจำจะได้ 50,000 นะครับ ทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 มีที่อยู่แน่นอนนะ ไม่เป็นลูกจ้างโอ้นี้เขาเน้นเลยไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานของธนาคารออมสิน ไม่เป็นผู้ที่ได้รับรายได้ประจำจากหน่วยงานรัฐและรัฐวิสาหกิจ อันนี้เน้นแล้วนะครับว่าคนออมสินกู้ไม่ได้ละหนึ่งอย่างนะครับ กับ 2 เป็นผู้ที่ได้เป็นหน่วยงานรัฐอะพนักงานรัฐเนี่ยไม่ได้หมดเลยนะครับ ต่อมาระยะเวลากู้นะกู้ 3 ปี ปลอดหนี้ 6 เดือนแรกเหมือนกันเหมือนกับตัวเดิมเลยอัตราดอกเบี้ย 35 สตางค์นะครับ ค่าธรรมเนียมไม่มีไม่ต้องมีหลักประกันเงินกู้นะครับ ก็คือไม่ต้องมีผู้ค้ำนั่นเอง เอกสารประกอบการกู้สุดยอดบัตรประชาชนใบเดียว นะครับ การขอสมัครนะครับใช้สมัครผ่านแอปพลิเคชัน mymo นะ อันนี้แหละที่ผม เห็นในส่วนของโฆษณาเขานะครับ การพิจารณาสินเชื่อเนาะก็จะพิจารณาสินเชื่อภายใน 24 ชั่วโมง นะครับ หลังจากที่เรายืนยันแล้วก็จะเป็นการทำนี่สัญญาในรูปแบบ e-contact ผ่าน mymo ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปทำที่สาขานะ แล้วเมื่อทำสัญญาเสร็จธนาคารก็จะโอนเงินให้เราภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากวันที่ทำสัญญาเสร็จ แหมทันสมัยสุดๆ อย่างอื่นนะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการพิจารณาสินเชื่อเนี่ยนะครับ จะต้องไม่เป็นคนที่กู้เงิน 7 ชนิดนี้ของออมสิน เดี๋ยวเราต้องมาดูกัน คุณกู้เงิน หนี้นอกระบบหนี้นอกระบบระยะ 2 สินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบ อันนี้ล่าสุดนี่เลยเมื่อต้นปีสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของผู้ก็ตัว 10,000 ที่ทุกคนจะเรียกกันตัว 10,000 อันนี้ข้อ 6 นี่เป็นตัว 50,000 มีรายได้ประจำนะ แล้วก็ตัวเสริมพลังฐานรากก่อนหน้านี้ที่ยื่นไป ทุกคนต้องไม่มีคนที่มีสิทธิ์ยื่นตัวนี้ผ่าน MyMo ต้องไม่กู้ 7 แบบนี้มาก่อนนะครับ ถึงจะยื่นกู้ได้ ก็ยื่นกันได้ถึง 30 ธันวาคม 63 นี้ นี่สำหรับหลักเกณฑ์ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาการยื่นผ่าน mobile application mymo กันดีกว่าครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปยื่นกู้กันนะฮะเราต้องอัปเดตเวอร์ชันในส่วนของแอปพลิเคชัน mymo ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ พอเราอัปเดตเวอร์ชันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเจอกับนี่ครับบรรทัดแรกที่โผล่ขึ้นมาในหน้าแรกนะ เป็นรูปมือแล้วก็มีหัวใจตรงกลางนี่นะครับ ว่าเป็นการสมัครสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับ พอเรากดที่จะสมัครเข้าไปนะครับ ด้านในก็จะมีเป็นเหมือนกับ ขั้นตอนแรกคือการขอสินเชื่อนะครับ ก็จะเป็นอันอธิบายสินเชื่อตัวนี้หลักเกณฑ์ตัวนี้คร่าวๆนะครับ ว่าเป็นยังไงก็จะมีแบ่ง 2 แบบอย่างที่เราพูดไปทีแรกคืออิสระกับผู้กู้ประจำนะครับรายได้ประจำ30,000 50,000นะพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหลักเกณฑ์การกู้ว่ากู้ยังไงบ้างนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการกดถ้าเราเข้าใจแล้วเรากดสมัครไปได้เลยนะครับ เมื่อเรากดคำว่าสมัครเข้ามานะครับ มันก็จะให้เรากรอกเป็นในส่วนของเลขที่หลังบัตรประชาชนของเรานะครับ เสร็จแล้วให้กดถัดไปนะฮะหลังจากนั้นนะครับเขาจะให้เราตรวจสอบข้อมูลนะครับของเราว่าถูกต้องหรือเปล่า ชื่อนามสกุลภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรของเราก็ว่าไป ถ้าตรงไหนผิดก็แก้ไขนะครับแล้วก็กดถัดไป หลังจากนั้นจะแสดงวงเงินสูงสุดที่จะสามารถขอกู้ได้นะครับ อันนี้มันจะอ้างอิงจากข้อมูลของเรานะว่าเราเป็นอาชีพอิสระหรือประจำมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะสามารถที่จะเลือกวงเงินกู้ได้ว่าเราจะกู้เท่าไหร่ สูงสุด 30,000 ในที่นี้ตัวอย่างกู้ 27,000 ก็สามารถทำได้นะครับ หลังจากนั้นกดยืนยันแล้วก็กดยอมรับนะครับ หลังถัดมาจะเป็นการ ขอให้คำยินยอม คือการตรวจบูโรอิเล็กทรอนิกส์นะครับเราก็อ่านข้อมูลแล้วเราก็กดยินยอมนะครับ ก็จะมีให้กดยินยอม 2 ครั้งนะครับ กดยินยอมผ่านไป รอรหัส OTP นะครับ พอได้ OTP แล้วก็มากรอกตรงนี้ กดยืนยัน OTP นะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆที่เป็นข้อความสำคัญสำคัญเนาะเราสามารถที่จะบันทึก ตรงนี้เก็บไว้ดูได้นะครับ เพื่อว่าเรายินยอมไปแล้วนะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับในกระบวนการของการขอสินเชื่อ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งพอเราขอเสร็จแล้วเราสามารถที่จะเข้ามาตรวจสอบได้ตลอดเวลานะครับ ว่าตอนนี้อยู่ในสถานะการพิจารณาอยู่ไหมนะครับเขาก็จะบอกเลยว่าจะแจ้งผลกลับมาภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งผลที่ผ่านและไม่ผ่านนะครับ ซึ่งถ้าคนไหนผ่านต้องรีบกลับมาทำสัญญาภายใน 7 วันนะฮะ ถ้าไม่กลับมาทำสัญญาภายใน 7 วัน จะถือว่าหมดอายุก็จะอดในส่วนของตัวสินเชื่อตัวนี้ไป การทำสัญญาตรงนี้ตัวอย่างตรงนี้ก็คือจะให้กด พออนุมัติเนาะมันจะมีการให้เรากดทำสัญญานะครับ ก็จะเป็นกดถัดไปแล้วก็จะมีในส่วนของสัญญาให้เราอ่านนะครับ เราก็อ่านสัญญา แล้วกดยอมรับนะครับ ถ้าเราเข้าอ่านเข้าใจแล้วนะครับ กรอกรหัสในส่วนของ mymo ที่เราเข้า mymo อีกครั้งหนึ่งแล้วก็รอรับ OTP ใส่ OTP เข้าไปนะครับ กดยืนยัน เสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยแล้วสัญญาก็จะถูกส่งเข้าไปในอีเมลของเรานะครับ เพียงเท่านี้เอง ลูปง่ายๆนะครับสำหรับใครสนใจสินเชื่อตัวนี้ลองเข้าไป สมัครกันทาง mymo กันดูนะครับ แล้วใครนะครับสมัครแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ผ่านไม่ผ่านมาเล่าให้เพื่อนๆฟังที่ใต้คลิปกันนี้ด้วยนะฮะใครสมัครมีปัญหาอะไร มาถามกันตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบมาให้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามชม วันนี้ BY Station สวัสดีครับ
ติดตามช่องโฮปดูนะคะ